สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนคลับ ทุกคู่ทุกคนครับ โอ้ฮ้อนพี่น้อง มาพ้อกันเลยครับกับบรรยากาศเช้าๆครับพี่น้องมื้อนี้นะครับเนาะ บรรยากาศสายๆ ที่ฮ้อนบ่เป็นหยังพี่น้องฮ้อนนำเตาครับนี่เตาอยู่ข้างๆนี่ บ่าวแจ็คตั้งเตาครับมื้อนี้ ของฝากพี่ต้นน้องครับนี่พี่น้องเมื่อวานนี่มันหมานมันหมานพอดีมี FC มาฝากครับนี่ ปลาชะโดพี่น้องปลาชะโดตัวนี้ประมาณเกือบ2โลเลยครับนี่ เกือบ2โลเลยครับนี่บ่าวแจ็คหั่นเรียบร้อยแล้วมาพี่น้องนะล้างสะอาดเรียบร้อยครับนี่ สิมาลวกจิ้มครับวันนี้ลวกจิ้มกับแก้ว บักพริก บักพริกไอ้ บักขามเปียก เนาะผักแก้มผมมีพี่น้องนี่แหละไม่แค่นี้แหละกระเทียมจ่อเทียมเจียว นี่โอ้กำลังห่อนเลยเตาถ่านหน่อยผมก็ได้เตาถ่านน้ำตาลครับกับกระท่อมหลังเก่า ที่แรกเลยครับพี่น้องนี่คือกันนี่เลยครั้งแรกเลยนี่เอาลองมากันนะเป็นไงรสชาติ จุ่มซะก่อน โอ้ห่อนห่อนพี่น้อง อากาศห่อน นี่โอ้ย ลวกน้อย มื้อนี้มาทายอยู่กระท่อมนี่ครับ บ่ได้มานั่งโดนแล้วโอ้ยหญ้ากับปกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย เป็นตาทุกข์ง่ายบ่ล่ะเป็นตาได้กินง่ายบ่ มันจังได ลวกให้ที่สุกก่อนพี่น้อง โอ้ย มันจังบ่คาว อีกหน่อย ต่อตาหน่อย โอ้ยขออภัยพี่น้องเหงื่อแตก เอาจุ่มไว้หลายก่อนนะ มันเป็นเตาหน่อยแต่ว่าน้ำก็ต้มมาแล้วล่ะ เดี๋ยวมันสิ ถูกประทันกัน มา ลองกันครับนี่ที่แรกกันนี่ เป็นไงเนาะ รสชาติ แซ่บครับ ลืมสอนพี่น้อง เป็นสอนทนนำบ้าง ลืมสอน ลืม ลืมสั่งครับ จุ่มได้หลายครับ จุ่มไปได้หลายเลย อากาศก็ฮ้อนฮ้อนครับมันจะละเหงื่อแตกเลยต้องขออภัยพี่น้องนะครับเด้อ คือฝนฟ้ากระติบหมดก็บ่หมดฝนฟ้าก็ได้ ปลาชะโดแล้วไม่จากเขื่อนครับบอกว่านี่น้องไปหามาจากเขื่อน เดี๋ยวมาฝาก ให้มันสุกจังหน่อยครับ เอาว่ากัน เป็นไงน้อพี่น้อง ทางอีสานบ้านเฮาทางยโสเป็นไหนเนี่ย น้ำกับบ่ท่วมแล้วก็สิไข่เนาะครับเนาะ น้ำลงนั่นแหละ ก็จะได้เข้าได้น้ำอยู่ดอกปีสิมานี่ก็ได้เนาะเป็นกำลังแรงใจให้ทุกผู้ทุกคนครับพี่น้อง หนัก นางไก่เตา หอนบับ ปลาชะโดเนี่ย เพิ่นว่ามีสองอย่างพี่น้อง มี เฮ็ดส้มมันบ่ กับลวกจิ้ม แต่ผมว่าลวกจิ้มโอเคอยู่ เสียดายบ่ได้สอน สดน้ำ น้ำก็นัวนัวเลยพี่น้อง ปรุงมาอย่างดีเลย เป็นคนเก๊กมือ ใต้ตะเกียบ เนื้อแน่นครับ เนื้อนุ่ม แน่นๆ ตอนใหญ่ๆพี่น้องอย่าหั่นตอนหน่อยหั่นตอนหน่อยมันเละครับ เอาตอนใหญ่ๆเลย ครับ มา ชิ้นเบลเลอร์ ชิ้นเบลเลอร์บลาเลยครับ ลองไปอีก อากาศ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันแซ่บๆครับพี่น้องมา แต่กระเป๋าแจกครับมา สุดยอด ตอนนี้ไหม ตอนช่วงพุงครับนี่ ช่วงแผงขางไปหาพุงพี่น้องบักใหญ่ๆเลย สุดยอด เนื้อแน่นครับ สุดยอด ครับ เนื้อนุ่ม ลองดู ดวงสุกๆเด้อพี่น้องเลย บ่ข้าวด้วยครับ เขาล้างเกลือมาอย่างดีเลยล้างน้ำสะอาดๆล้างเกลืออย่างดีเลย ก่อนใส่มะเห็ดครับแล้วก็ ต้มน้ำซุปให้มันถึงๆลวกให้มันสุกๆครับพี่น้อง อย่ากินดิบด้วยครับ นี่เห็นป่ะ ตอนนี้นี่ นุ่ม สุดยอด หอมกระเทียมเจียว นั่งแก่เตาฮ้อน แซ่บแซ่บแซ่บครับ ไป สุดยอด ขอบคุณเด้อครับพี่น้องเด้อผู้ที่ติดตามครับ ช่องบ่าวแจ้กพาแซ่บ Channel ครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage และก็ทาง YouTube ครับขอขอบคุณทุกคนหลายพี่น้องเด้อ เป็นกำลังแรงใจให้กันครับพี่น้อง นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันครับ เสียดายครับบ่ได้เอา ช้อนมานำ มาซดน้ำ เสียดาย น้ำหอมๆเลยครับ เอาบ่เป็นหยังเดี๋ยวซดน้ำก้นเอา ซดตามหลังเอา ครับ โอ้โลกว่าพี่น้องเกือบหมด หมดอยู่แล้วถ้ากินดีๆ <laughs> ว้าย ฮ้อนๆ อ่ะ อันนี้เอาไว้ จักหน่อยหนึ่ง ปฏิบัติกินหมด ว้าคือสิกินครับเดี๋ยวมันว่า เอาขอบคุณครับพี่น้องผู้ที่ติดตามครับช่องบ่าวแจ้กพาแซ่บ Channel ครับ ทางแฟนเพจ Facebook ครับผมและก็ทาง YouTube ครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนทุกคนครับ บ่ว่าจะเป็นทาง ภาคใดทั่วประเทศไทยครับผม ก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้อง นะครับเนาะ ได้มาพอดีตะเกียบกินตอนสดๆครับพี่น้อง มันจังแซ่บ เอาไว้คลิปหน้าครับพี่น้องพ้อกันใหม่ครับ บ่าวแจ็คสิเป็นหยังสู่พี่สู่น้องกินก็คอยติดตามครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ